สิบวินาทีฮะกลับมานะสุดท้าย
แบนดีกว่า
น่าจะโยกกลับไปแบน safe safe หรือเปล่า
ปรับ
ห้าวินาทีฮะ
ยังไม่ล็อกนะยังไม่ล็อกนะปรับต่อไปครับฟอร์เรน
ฟอร์เรน first pick เปล่า
เอาไหม รอหน้าล่อตา
เอา เบ้า
โอ้แล้วพูดถึงมูลค่าของฟลอเรนติโนถึงแม้ว่าจะไม่มี buff ตัวละครตัวนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าฝ่ายตรงข้ามต้องมาโฟกัสนะครับแล้วก็ต้องมาหาวิธีในการแก้อยู่บ้างอย่าให้เขาเล่นฟรี
แอนิเมชันแอบไวขึ้นด้วยมั้งดีไม่ดีฮะ
นะครับผม เนาะเร็วมากฮะการปรับเหมือนแบบ วิธีการ auto hit วิธีการตีมันค่อนข้างที่จะไวฮะใน
ครับ
patch นี้ฮะ
ในหลาย ๆ ตัวละครเลยฮะเรื่องของแอนิเมชันแล้วซึ่งแน่นอนฟลอเรนติโนเป็นตัวที่ ค่อนข้าง sensitive กับความเร็วของแอนิเมชันต่าง ๆ ผมว่าการรำนี่ยิ่งไวยังไงก็ยิ่งดีแล้วฮะ และ First Pick มา น่าจะไม่พ้นตัวนี้นะ
โอ้ ใช่ มันก็มีโอกาสสูงเลยนะครับ
โอกาสสูงมากฮะ
โอ้รำดีแบบนี้คุณครูชอบเลยฮะ
ครับ
เออ
ไม่ต้องเอาไม้บรรทัดเคาะตะตุ่มแต่อย่างใด
ใช่ ไปครับ ไปไม่ไป
แต่คิดนานนะ
คิดนานอยู่ เอ้ยต้องมันต้องคิดเผื่อแหละนะครับ เพราะว่าเอาจริงฟลอเรนติโนจะไม่เล่นกับซีเรียลก็ได้ แต่ว่าก็ต้องหาคิด comp ต่างๆ แล้วไม่เอาอะเฮีย
โยนทิ้งไปฮะเอาโอเมนก่อน
ไม่ไม่เอา
ผมรอดูอยู่ว่าถ้าเกิดโอเมนเจอฟลอเรนติโนสภาพการออกของจะเปลี่ยนไปไหม เพราะรู้สึกว่าโอเมน patch นี้ได้รับประโยชน์จากการ buff เรื่องของไอเทมเยอะอยู่เหมือนกัน
หลายๆอย่างเนาะ
ครับ
นะครับ
แล้ววันนะฮะ คำถามคือเขาเฟี้ยงใส่อย่างนี้จะหยิบไม่หยิบอะ
แล้วเรานะเป็นทีมที่ชอบเล่นซีเรียลอยู่แล้วอย่างที่ได้บอกไปนะครับผม จะรีบหยิบไม้ตามที่เขาโยนมาแต่เห็นพักหลังๆนะเฮียนะอะไรที่ฝั่งตรงข้ามเขาโยนมาเหมือนจะขอคิดก่อนไม่รีบครับผม ขอคิดก่อนละกัน เออไม่รีบนะครับ
ซูก้านี่ยังไง
<laughs> น่าจะกดเล่นแหละ ไม่น่ามามั้ง
แต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ sensitive กับเรื่องของความเร็วแอนิเมชันในการโจมตีนะ
ก็ไม่แน่นะ
ใครจะไปรู้ฮะ
แต่ว่า แต่ว่า
อุ้ยแซแต้หลุดด้วยนี่มาลืมไป
ใช่ซาต้าหลุดมา
แซแต้อีแช่
ว่าคู่หูอะคู่หู
ซูแก้
เออ
คาเฟนี่มาไหม
น่าจะตามโพยมากกว่านะครับโอ้แต่เปลี่ยนไปเป็นอาเลน
โอ้ เอาซาต้าก่อน
เอ้ยเปลี่ยนเป็นซาต้าตอนแรกเหมือนจะทำท่าทำทางหยิบอาเลนมาเคาน์เตอร์เลนนะครับ
ขายจบไปที่คาเฟนี่กับซาต้านะฮะ
นี่มาเผื่อจะไปเล่นอาเลนซาต้าด้วยนะครับทำไปเล่นไปนะครับ ใน pick ที่สามนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะ
อะไรก็เป็นตัวที่รับมือโอเมนได้ดีแหละฮะ แต่ว่าแน่นอนว่ายังมีตัวที่หลงเหลืออยู่อย่างร็อกซี่ด้วย
ใช่
แต่ไม่แน่ใจว่าง่ายดายขึ้นแค่ไหนแล้วเรื่องของไอเทมที่เปลี่ยนไป แต่ร็อกซี่ patch นี้ buff มาเยอะมาก
โหดอยู่นะเฮีย โหดจัดเลยเฮีย
ชอบมาก
นะครับคือมันไม่ใช่เก่งแค่เลนแล้วอะ teamfight มันน่าจะมีประโยชน์หลายๆอย่างเลยแหละตอนนี้
ครับ สามสิบวินาทีของ New Generation ฮะ ไปทางไหนดี โอ้จะเล่นต้นเกมบ้างเหรอฮะแรสกับโอมา ถ้าหยิบมาทั้งแรสหยิบมาทั้งโอมาอย่างนี้ ผมรอดูตำแหน่ง jungle ของ New Gen เลยฮะ น่าจะเป็นสายวิ่งใส่
เอาละครับตรงนี้ ล็อกมาเป็นราสกับโอมาโอ้ใส่หนักอยู่นะจริง
support บ้างไหม
อืม
เขาหยิบมาแล้วนะฮะคู่กลาง หรือว่าจะไปโฟกัสที่คาเฟนี่แทนแล้วปล่อยโอมาวิ่งไป เหมือนเกมที่แล้วฮะที่ New Gen เองก็ทำเองเหมือนกัน
ครับผม ยังไงดีคิดครับคิดครับ
โอ้
โอ้ถ้าเกิดมาเป็นตัวนี้นี่
เครสเลยเหรอฮะ
อยากจะซื้อเวลาให้หรือเปล่าแต่ว่าเครสจริงๆเคยเห็นชาเมเปิลเล่นอยู่นะเป็นตัวที่เขาเล่นนะครับ
ก็เป็นตัวที่เล่นกับคาเฟนี่ได้ดีพอสมควรเลยแหละฮะในเรื่องของการเลี้ยงเลนแล้วก็เอาติใน
ใช่
teamfight แต่ว่า
แต่ว่า
พูดถึงชาเมเปิลนะ
ก็นึกถึงซีเดียวอะ
ครับ
นะครับลังเลอยู่ลังเลอยู่แต่เอาจริงพูดถึงเครสนิดนึงแล้วกันเฮียพูดแล้วเขาเรียกไงมุมมองของเฮียต่อเครสเป็นยังไงบ้างไม่เอาคิดแค่เพื่อนนะ
เป็นตัวที่ ใน Open Play อ่ะเกมเปิดอยู่เปิดกว้างอยู่อย่างเงี้ยไม่ยังไม่มี
อ่ะ ก็เก่งอยู่เนาะ
fight มันมันจะจืดๆนิดนึงในเรื่องของการบุก คือ มักจะต้องเดินเข้าไปในป่าเขาเพื่อส่องพื้นที่แล้วโดดออกมา เพราะเป็นตัวที่เอาตัวรอดเก่งแต่ไม่ได้ทำอะไรได้
อ่า เดินเล่นดุกดิก
ใช่ฮะ ต้องเก็บสั่งสมตัวของหลอดแดงเอาไว้ในเล่นใน teamfight มากกว่า ถ้าไปใช้เพื่อแบบเขาเรียกอะไรแบบอุ๊ยกำลังจะตายแล้วกดใช้เพื่อเอาตัวรอดอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาไปเยอะ
มันอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามว่าจะบังคับให้เครสใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ มันผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ Open Play ใช้ในลักษณะของการซื้อพื้นที่อย่างเดียว
อ่ะ
ไม่ได้เป็นการทำบุก ไม่ได้เป็นการเล่น fight ดักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้เลยฮะซี
ครับผม
ซี ไม่ได้หนาไม่ได้ทำได้เหมือนพวกโอมาหรือว่าจะเป็นบอลดัมแต่ teamfight เขาคือที่สุด
ราชาแห่ง teamfight
ครับ
นะครับถ้าเกิดได้เล่นตามเงื่อนไขแล้วก็นะครับเก่งเลยแล้วมีการแบนเลนดักเซเยอร์ครับเฮียไปสองตัวครับอเลนฟลอเรนติโนและแบน carry ไปสองตัวครับนั่นก็คือตัวของลาวิลและสลิมนั่นเองครับผม
ล็อกซี่ป่ะ
อ่าล่อหน้าล่อตาขนาดนี้แล้วล็อกซี่อ่ะ
ล็อกซี่เปล่า อย่าอย่าลืมล็อกซี่ตำแหน่งแฮมนะแฮมตำแหน่งล็อกซี่นะ
ใช่ เขาก็เล่นมาแบบแต่ไหนแต่ไรอ่ะเนาะ
แต่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ RAVANA ชุดที่ เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มเหนือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วฮะ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาจนสุดท้ายกลับมาที่RAVANAเหมือนเดิมแล้วมันจะไม่ใช่ล็อกซี่ได้ยังไง
อ่า เออมันต้องมาขนาดนี้
มันจะไม่ใช่ล็อกซี่ได้ยังไง
โหแล้ว patch นี้นะนอกจากเรื่องของการปรับ skill นะเฮียโก้ move speed ขึ้นมา
ครับ
ยี่สิบ ครับจากสามร้อยสิบเป็นสามร้อยแปดสิบ
คือสเก็ตข้างล่างอยู่ดีๆไปหย่อนน้ำมันหล่อลื่นใส่เลยไง
โคตรไวอ่ะ อย่างนี้
อยู่ดีๆก็แงนๆเฟี้ยวๆ
โอ้
แต่เอาจริงๆล็อกซี่เป็นตัวที่ใช้ move speed คุ้มค่ามากๆด้วย
จริงมันเก่งมากจริง
คือขนาดแทบจะทุกคนในเกมนี้เวลาซื้อของกันเวทเขาซื้อมาเป็นเอ่อไม่ได้เรียบฟลอยกัน
อ่ะ
ก็มีเจเนี่ยแหละฮะที่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ไกอาก็ดีนะมันได้ move speed นะเพราะเขาเขาพึ่งพาเรื่องนั้นจริงๆเพราะเขาไม่มี mobility ในด้านอื่น
ฉันอยากได้ความเร็วอ่ะ ผู้เสพ ผู้เสพความเร็ว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า
นะครับ
Roxy patch นี้ได้ buff มา ยี่สิบ movement speed นี่สำคัญมาก แล้วที่สำคัญคือ
ครับ
ในเรื่องของ teamfight อีก
อืมเห็นผลนะ
จังหวะการใช้เกราะเองก็สามารถจะเล่นได้ง่ายขึ้น เกราะวิ่งผ่านปั๊บติด passive เลยนี่เรื่องใหญ่อยู่นะ ไม่ต้องตี สามทีเนี่ย
เห็นเห็นผลอยู่เห็นผลอยู่
แล้วไหนจะเป็นเรื่องของ Rock Shield ที่ buff มาอีก
ใช่กดบึ๊บขึ้นมาอีก
ซึ่งเป็น item ที่ล็อกซี่ใช้บ่อยอยู่แล้วด้วย
ใช่ฮะเรื่องการรับ damage
ผมรู้สึกว่า patch เนี้ยล็อกซี่ได้ประโยชน์เยอะมาก
แล้วเป็นเอเลนดอร์กลับมาหรอครับผมเอเลนดอร์ใน
ครับ
patch นี้ก็โดนปรับอยู่มาประมาณหนึ่ง
นิดหน่อยแล้วฮะในเรื่องของการใช้คำว่า
นะครับ
ตีกระจายก็คือเรื่อง wave clear กับเรื่อง teamfight เล็กๆน้อยๆ
ใช่
แต่ถามว่าถ้าจังหวะหนึ่งหนึ่งที่แลนดอร์ชอบทำอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ฮะ
นะครับที่เหลือเดิมๆเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือยังคงเก่งอยู่นะครับผมแล้วเป็นมาหลอกครับ comp ของ New Generation นี่ดูจะใช้กล้ามเนื้อรอบตัวเอเดอร์ครับเปโก้
โห
กล้ามเนื้อจัดๆเลยครับผม
damage ค่อนข้างที่จะเน้นไปที่แลนดอร์คนเดียวเลยนะฮะถ้าเกิดราวานะสามารถปิดได้นี่เล่นยากอยู่นะฮะนิวเจน แล้วตัวของฝั่งราวานะเป็นตัวที่รับ damage แลนดอร์ได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นซินเนสเปียถ้าหยิบมาร็อกซี่แล้วก็เครสเองก็ถือว่าอึดอยู่แล้วและซาต้าล้วงถึงลูกถึงคนอยู่แล้วด้วย
โอ้แต่กำลังมองอยู่ครับเพียงว่าฝั่งนู้นมีตัว fighter เยอะๆให้ burst เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับผม และเป็นคลิกแน็กครับ
นะ น่าจะจี้ไปที่การรีบฆ่าเลยแหละฮะเพราะว่าถ้าเกิดเก็บแลนดอร์ได้ฮะ แน่นอนว่าคลิกเนี่ยมี damage ตามตรงนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดแลนดอร์เล่น
ทุกอย่างก็ง่ายเนาะ
safe มากๆก็สามารถที่จะไปปิดตัวของโอเมนได้ด้วยเพราะว่าร็อกซี่กับโอเมนเนี่ยหนึ่งหนึ่งการใช้เวลาเยอะถ้าคลิกแน็กไปเติม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถเก็บได้ฮะ
โอ้แล้วเอาจริงคลิกแน็กล็อกซี่มันคลาสสิกมากเลยนะ
ถูกต้อง
<laughs> ตั้งแต่โบราณนานมาคู่นี้
พูดตามผมนะครับ
เออคลาสสิก
คลาสสิก
คือคุณไปหวดกับเขานานๆอ่ะอย่าคิดว่ามันจะฟรีอ่ะ
กับ
มันจะมีความแบบหลอนๆนิดนึงอ่ะนะครับผมว่าเฮ้ยเขาจะมาตอนไหนนะครับอย่างไรก็ดีครับ comp ทั้งสองทีมถือว่าน่าสนใจมากครับโดยเฉพาะการเล่น teamfight ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นแบบไมเคิลเบย์นะครับระเบิดระเบ้อตุ้มตามกันไปนะเพราะว่าฝั่ง New Generation ก็มี เอ แอล อี ซี ซี ที่หนักมากแล้วก็มี Damage นะครับใน teamfight ที่เรียกว่าอันตรายส่วนเรานะครับผมมีพี่หมึกนำทีมนะครับเล่นเซิร์ฟมาพร้อมกับจังหวะในการเล่นแถวหน้าที่ทรงพลังและแข็งแกร่งนั่นเองครับผม
แต่ว่าพี่หมึกเซิร์ฟเนี่ยเจอมาล็อกไปก็แอบเซ็งๆนิดๆอยู่เหมือนกันแหละฮะ
ใช่ก็พลิกก่อนเขาเนาะ
แต่ แต่เกมนี้รู้สึกว่าเป็นมาล็อกเลนมังกรนะ เพราะว่าเอรันดอร์อยู่ในป่าแล้วมาล็อกคนเดียวเนี่ยรับมือกับเครสบวกคาเฟนี่ยากอยู่เพราะว่าเครสไม่ต้องทำอะไรมากไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปยืนให้มาล็อกปาดก็ได้ฮะแค่เลี้ยงตำแหน่งคาเฟนี่ก็พอ
ใช่ครับก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าถ้าในลักษณะต้นเกมอาจจะต้องหยวนๆอะไรเขาไปก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะเขางัดถึง
อืม
teamfight ในจุดๆหนึ่งเมื่อไหร่ครับผมโอ้โหมันก้อนเนื้อที่โคตรจะน่ารำคาญเลยครับผมตัวนี้ นะครับเอาละครับมาดูครับในเกมที่สองครับ New Generation ครับเจอกับทีมเรานะครับผม
ปูนปู
ดูเฮียชอบเนาะ ปุ๊บ พอพูดแล้วผมแบบเสียงดูน่ารักเลยคิ้วอะ
ปูนปูน
เอาละดูพร้อมกันทั้งสองทีมตรงนี้นะครับผมจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแต่ว่า พูดถึงความแรงนี่ฮะก็มาขอไปหนึ่งหมัดครับผม
ไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วใช่ไหมโป้
จะต่อยก็ต่อยมา
มาช่วย wave clear ตรงกลางกันซะมากกว่า ด้านล่างคาเฟนี่กินอยู่แล้วหนึ่งหนึ่ง
ใช่ ครับผม คาเฟนี่น่าสบายนะไม่ค่อยมีแรงกดดันอะไรเลยครับผมมาหลอกก็นะ
มา มาแล้วมีตัวเลือกเดียวฮะ ใช้เกาะใส่ creep แล้วปาดเคลียร์ให้ไวที่สุด
หน้าที่เท่านั้นเลยจริงๆนะครับแต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือก็มีโอกาสที่เรานะจะไปเล่นที่อื่นนะเฮียโก้เนาะก็มีจังหวะไปเล่นกลางเล่นบนก็ว่ากันไปโดยเฉพาะด้านบนนะเรานะน่าจะอยากเล่นอยู่ครับผมก็ตาม matchup ที่เฮียโก้มองๆไว้แหละนะครับว่าถ้าดวลกันเพลินๆมากไปแล้วก็ จะมีคนมาแจมแน่นอนนะแล้วยิ่งเป็นซาต้าเนี่ยนะที่เก่งมากในเรื่องของการเล่นแบบ ambush นะครับหรือว่าเล่นจังหวะทีเผลอในการซุ่มโจมตีฮะ
นี่ฮะยืนดักพุ่มอยู่สลับโอมาอ่ะขออภัยครับเป็น มาหรอก
อ่ามาหลอก
ทำให้ทางฝั่งของคาเฟนี่ถ้าเกิดไม่เล่นพุ่มขวากับเขาบ้างนี่ก็จะทำให้เล่นยากนิดหนึ่ง
มา ครับผมแต่นิวเจนก็ไม่ปล่อยมาหลอกให้แห้งเหี่ยวจนเกินไปนะครับก็แวะมาดู vision เช็คดูว่าจบไหนอะไรยังไงนะครับผม
ถ้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกันคาเฟนี่จะสามารถเล่นพุ่มขวาและกดดันได้แต่เมื่อสักครู่นี้นิวเจนเคลียร์ก่อน แคลรี่ก้องก็เลย save ก่อนแล้วกัน
ครับผม
เห็นใต้ป้อมไปครับเพราะยังไงมาล็อกเคลียร์เสร็จตัวเองก็ได้ฝั่งใต้ป้อมอยู่
นั่นเป็นสิ่งในข้อดีอย่างหนึ่งของมาหลอกด้วยแหละนะครับที่เรียกได้ว่าโดนไปก็นะยังพอจะเล่นได้อยู่ครับ ไปเจอกันที่ teamfight แล้วกันนะครับ นิวเจนมาดักแถวด้านบนก่อนครับแต่ว่าพูดถึงนิวเจน scaling ช่วงกลางเกมแอบน่ากลัวนะเฮียเนาะ damage ของอาร์มันพีครับรวมถึงจังหวะการซ้อนการเติม teamfight และน่าจะเป็นแบบการโฟกัสในการเป็นตัวต่อตัวซึ่งจับทีเดียวแล้วอาจจะมีตายได้เลยฮะ
จ้องเงินของเอรันดอร์ไว้ดีๆเกมนี้ damage แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนิวเจนใน fight ต้องมาจากเขา
เฮียกำลังสื่อว่าถ้าเกิดว่าพลาดนิดเดียวนี่จะมีปัญหาแน่นอน
ถูกต้อง ก็เป็น carry หนึ่งตัวเหมือนกันแต่ว่า carry ป่าที่เอาตรงๆเอรันดอร์เป็นตัวที่ snowball เก่งมาก แต่จังหวะการเล่น teamfight เองเขาก็ต้องเอาตัวเข้ามาเสี่ยงมากกว่าประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า damage ที่เขาจะทำได้เนี่ยมันมาจากระยะที่ค่อนข้างจะใกล้กว่า carry หลายๆตัว
โอ้
แล้ว carry กองสาดสวยมากแล้วซาต้าบินไปและครั้งสุดท้ายได้โผล่แล้ว
เอาแล้วเป็นเคทีไงที่โดนเก็บไปครับฮานากัสออกไปยากเกินแล้วครับตรงนี้เป็นการส่งน้ำทิ้งท้ายครับผม
เป็นการโซนที่ดีมากของซองเซเว่นเคทูด้วยที่แบบมายืนพุ่งสองทีแล้วมายืนรอเลย ทำได้ดีมากครับจังหวะการเติมเกมตรงนั้นแต่ว่าทางนิวเจนนี่ พลาดอย่างจังให้กับ carry กล้องด้วยเมื่อกี้
ใช่
ฟิวเซเลตสาดเละเลยฮะ
โอ้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเมื่อกี้นะฮะนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ตัวซาต้าเพิ่งปรับมานะเฮียเนาะนั่นก็คือตัว Ascent ครับผม การบินแบบชะลอดูทรงนะ
ครับ แต่จริงๆเมื่อกี้แบบสูตรเก่าจริงๆก็ทำได้อยู่ฮะถ้าไปพอแต่อันนี้มันง่ายขึ้นเยอะพอสมควรเหมือนกัน
จะชะลอกว่านี้เนาะ ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าทำได้สวยครับเป็นจุดเก่งของ
ครับ
RAVANA ด้วยนะคือวิธีในการเล่นของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้ระยะแล้วก็เล่นจังหวะที่เผื่อได้เก่งนะครับด้วยการเข้าที่เป็นความเก่งแบบเฉพาะตัวอย่างซาต้าฮะ
เล่นยากครับ RAVANA เออขออภัยครับเล่นยากครับนิวเจนตอนนี้ เงินตามอยู่ หนึ่งพัน โกแล้ว late game นี่ค่อนข้างจะเล่นยากด้วย
ครับผม
ยังไม่ได้เห็นจังหวะโอมาแรสแผงฤทธิ์เท่าไหร่ครับตอนนี้
ใช่ ก็มารอดูกันไปครับตรงนี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละฮะช่วงต้นเกมของ New Generation ก็น่าจะให้พื้นที่กับเอเดนดอร์สักหน่อยก่อนที่จะมาหาจังหวะในการทำเกมนะครับ
ครับเริ่มมารวมตัวเคลียร์กลางกันแล้วนะฮะ ใช้เวลาเยอะเกินไปจะไม่ดีเอานะฮะนิวเจน ด้านบนก็ไม่น่าจะต้องไปดูอะไรเขามากแล้วจริง
ใช่ครับ
ๆปล่อยเหงาอะ
ปล่อยเหงาไปนะครับไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรเพราะยังไงโอเมนก็ไม่คุยครับผม
ล็อกซี่โอเมนอะ
ใช่ก็พูดชื่อนี้เนาะ
นะ
เออก็อย่าคุยกันอีกเลย
รู้จักกันมาช้านานแล้วสองคนนี้พยายามจะเข้าไปเกี่ยวตัวของชาวเมเปิลแต่โดดออกสบายๆอย่างที่ว่าฮะเครส
นะ ใช่ครับ อืม
จะไปหยุดอะไรเขา ตายยากเหลือเกินนะพี่แก
หยุดยากมากครับตรงนี้ โอ้แล้วมีคนโดนจับกลางทางเอ้าเป็นแฮมครับผมที่โดนจับจาก New Generation ครับ
เจ้ามันจะวิ่งมาเติมนะฮะเมื่อสักครู่นี้เพราะตายแบบไกลเลนตัวเองมากเลย
อืม
ด้านล่างเทสามคนนะฮะ
อ้าวแล้วใส่เข้ามาต่อครับอ่าเมตามอร์โฟซิสพลาดไปครับตรงนี้ครับจะเข้าไป
เอาวืด
wave clear ครับเคทีไงครับใช้ชีวิตตัวเองเข้าไปแลกครับผมโอ้แต่ว่าเลือดเด้งครับแล้วมีจังหวะรัสเข้ามาโอ้โหอย่างสวยครับตรงนี้หมัดมวยเข้ามาดิครับใส่เข้ามาดิคิมเซนเซวิ่งเข้ามาอย่างเดือดแล้วเก็บไปสามตัวเรียบร้อยครับในการเล่นสองต่อสามอะ
โดนเอาเลเต็มๆเลยฮะเคดีไงเมื่อกี้เล่นสวยมากได้เรือเสือด้วยเลือดเด้งคืนมาด้วยอะไรด้วยการหลบเอาติเควสก็เรื่องใหญ่อยู่ฮะเมื่อสักครู่นี้RAVANAปิด
โอ้โห
damage ช้ามากจริงๆฮะรุมสามคนใต้ป้อมแบบนั้นต้องเร็วกว่านี้ฮะ
เร็วกว่านี้อีก
ต้องเร็วกว่านี้อีกฮะ
นะเมื่อกี้เหมือนพอเล่นไม่เร็วมากพอก็โดนลงโทษไปครับผมสำหรับทางด้าน New Generation ที่ ได้เปรียบตรงนั้นไปฮะ
คือคิมเซนเซเนี่ยไม่ได้มาไวขนาดนั้นนะฮะดูวิธีการวิ่งมาตรงนั้นแต่เคทีไงดึงเวลาไว้ได้นานมากจริงๆครับ
อย่าเลือดเด้งเนาะอืม
ซาต้าเองก็ดูเหมือนจะเอาติดพลาดไปด้วยฮะ
ใช่ครับแล้วเป็น
กลายว่าไม่มีใครรอดเลยฮะ
เป็นจังหวะเพลย์ที่เรียกว่าเห็นผลแหละนะครับในการที่จะเสียเปรียบตรงนี้ฮะ
มันก็จะแห้งๆนิดนึงฮะจังหวะที่เข้าไปเข้าทำอย่างนั้นแล้วเสียเองสามตัวทำให้ตอนแรกที่เรามานะเงินนำอยู่กลายเป็นนิวเจนนั้นเด้งคืนมาเฉยเลย
และนั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าช่วงกลางเกมเนาะ New Generation นี่ค่อนข้างจะพีคซะด้วยครับผม ในขณะที่RAVANAอาจจะต้องเตรียมตัวระวังในการที่จะรับมือกับ สภาวะช่วงที่ดังกล่าวที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ครับพี่โก้ครับ
อยากให้ดูเงินเอรันดอร์ไว้ด้วยฮะ
อ้าวนี่ฮะ set up เข้ามาจังหวะนี้ได้ข่าวว่าชอบนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแต่พอดีเกมมาเล่นเป็นทีมใส่เข้ามาตรงนี้ครับมาดักฆ่าแฮมครับผม
เริ่มไปไกลแล้วนะฮะเอามันพีเงินนำไปที่อยู่พอสมควรแล้วตอนนี้
ครับผมนั่นคือสิ่ง
นั่นคือ สิ่งที่เอรันดอร์เก่งมากๆในเรื่องของการฟาร์มที่ไวมากๆจริงๆ damage ต่อเนื่องแบบไม่จำเป็นต้องพึ่งพา skill เท่าไหร่ฮะ
ครับผม แล้วด้วยความที่เราบอกว่าร็อกซี่สามารถจับให้คลิกแนกแก๊งได้แต่โอเมนก็ทำได้เหมือนกันแหละนะครับผมถ้ามีจังหวะให้เล่นแล้วเมื่อกี้ก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ผมเป็นเกมนี้ขึ้นมาเป็น Medal of Troy ชิ้นแรกเลยนะฮะ
ถือว่าก็ดูจะตอบโจทย์ไหมเฮียเกมนี้เฮียคิดว่าไงบ้าง
ก็เอามายืนเลนกับล็อกซี่ฮะง่ายๆเลยเคที่ไงเจ็บมากฮะ
อ๋อเออเนาะ ใช่ใช่
คิกแนก damage จัดจ้านดีแล้วกับการทำลายแทง
ครับผม แล้วเกมนี้คุ้มด้วยนะเพราะว่าเจอล็อกซี่ด้วยแล้วก็มีซาต้าที่จะเข้ามาเติมเป็น damage เวททั้งหมด นะครับ กว่านี้น่าจะไม่มีอีกแล้วครับแต่ด้านล่างครับมีโอกาสได้ไปครับโอ้มีแจกตัวของไนท์แมนนาครอสด้วยนะครับใครไวก็รีบกดนะครับตรงนี้แต่ว่ามีไฟครับชาเมเปิลเห็นแล้วว่ามีเปิดแต่ว่ามีตัวของด่านดักทางไว้ก่อนครับเป็นเดลฟิสตรงนี้ด้านหลังครับราวนะแวะเข้ามาใส่ช็อกลงมากลางวงครับผมเรียกกันว่าบวกเข้ามากลางใจครับแคริกล้องได้ยิงฟรีอยู่ประมาณนึงครับโอเมนกำลังจะทนไม่ไหวกดตัวมาฟลอสถ่วงเวลาไว้ก่อนแต่ด้านหลังเอาพียังเอาตัวออกมาได้แล้วหันมายิงใส่แฮมแทนแต่ว่ามีฟิลเซลงไปพยายามจะ
เอามันผี
make play ต่อโดยคิมเซเซแต่ต้อง flicker ออกไปแต่ว่าด้านหลังครับมีการปะทะเหมือนกันครับผมทางตัวของราวนะก็ไม่ไวลายทีเดียวฮะ
แลกกันไปสองตัว double kill ของมันพีก็จริงแต่ว่าทางราวนาเองก็เก็บได้คืนมาเหมือนกันนะฮะไฟเมื่อสักครู่นี้สูสีมากทีเดียว
ต่างฝ่ายต่างเข้าไปล้วงแล้วก็ใช้จังหวะการเล่นแบบ เอ อี นะครับผม
คือ เป็นโอเมนจับเครสเอาไว้ก่อนเลยนะฮะ เอาตีแบบพยายามจะหย่อนหย่อนไปตรงดาร์คสเลเยอร์แล้วฮะทำให้ทางฝั่งของนิวเจนเก็บไม่ทันด้วย
ใช่
สุดท้ายต้องหันมา fight ฮะ แล้วก็เป็น fight ที่เสมอกันไป
ผม ก็มาดูกันต่อครับตรงนี้ฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับมีโอกาสในการคุมเกมต่อเพิ่มเติมนะ New Generation ครับ ภาวะช่วงกลางเกมกำลังจะมาถึงแล้วนะครับผม แล้วเล่นบุกมาด้านล่างต่อแล้วครับไม่ให้ทางราวนะได้พักหายใจครับผมตรงนี้แต่ด้วยความที่ wave clear อุ้ยแอนนี่แครบครับเฉียดไปนิดหนึ่งอะ
แต่ทีนี้ เอาติค่อนข้างจะออกไวขึ้นนะฮะแต่ว่าไกลขนาดนั้นไม่ทันอยู่ดีฮะ ตรงกลางเริ่มจะโถมกันมาแล้วอีกครั้งหนึ่งฮะนิวเจน ใช้มาล็อกให้เป็นประโยชน์ที่สุดเลยฮะตอนนี้
ครับผมใส่เข้ามาครับเข้ามา wave clear ครับผู้ชมครับแต่ว่าเอ็นดอตี tower อยู่ครับผมเกือบได้แล้วครับตรงนี้
ได้แค่เกือบฮะ ขออีกทีได้ไหม
อยากเคาะแหละแต่เขาไม่ให้เขาตีมือ ดังแปะเลยนะ
ด้านบนเทกันไปสามคนเลยนะฮะรวนะปานวัดอยู่ข้างในไกลฟิกเกอร์กดเอาตีหนีไปรอดด้วยฮะแล้วด้านล่างจะต้องรับมือกับการโถมบ้างฮะเอามันพีอยู่กับฮานากัสแฮมคนเดียวไหวหรือเปล่าไม่สนใจคนไม่สนใจคลีปเอาบ้านอย่างเดียวเอามันพีตัดสินใจได้ดีฮะเอลดอร์
ครับยังไงก็ต้องรีบถอยครับแฮมไม่สามารถป้องกันป้อมนี้ได้แน่นอนถ้าฝืนก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตฮะ
เปิดแล้วนะฮะดักเซเยอร์
เปิดก่อนเองด้วยครับผมตรงนี้ฮะเป็นการท้าทายทีเดียวครับผมแต่ว่า New Generation เห็นแล้วนะครับตรงนี้โอเมนแวะเข้ามาแล้วช็อกลงมาตรงนี้ครับผมจากเคดีไงครับผมเมตาฟอร์สิใจมาจากชาเมเปิลเหมือนกันนะ
ตัวใส่ แต่ว่าดาร์คสเลเยอร์ตรงนั้นเลือดเหลือน้อยๆน่าจะต้อง reset หรือเปล่าฮะหรือจะมีการเคลมเกิดขึ้น
ครับเครมแล้วครับเฮีย
เรียบร้อยฮะไปเปิดให้เขาซะอย่างนั้นนะราวนะเอามันพีเดินมาสวมรอย
โอ้ เป็นจังหวะที่ไม่ทันครับเฮียโก้เหมือน damage จะตกลงไปแล้วกลายเป็นว่า New Generation ได้ Dark Slayer ไปใช้ฟรีๆฮะ
โดดหนีออกไปกันหมดเลยฮะราวนะดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งนิวเจนที่ขู่ได้สำเร็จแล้วฮะ
ใช่ครับ เอาละครับมาดูกันต่อตรงนี้ครับว่าจะอย่างไรครับแต่ว่าเรื่องของการเงินเนี่ยค่อยๆถีบออกไปเรื่อยๆครับ New Generation
น้ำอยู่ประมาณ สามพัน นะฮะอาจจะไม่ถึงดีแต่ว่าตรงนี้เอาแล้วบายดิสโดนเปิดใส่
โอ้เจ็บมากครับแล้วบับบับเข้าไปแล้วตายทันทีจากจังหวะการดักเพียงครั้งเดียวและนี่จะส่งผลกับเกมอย่างมากไหมเอเลไซเคิลถูกจ่ายออกมาครับผม ยังดีที่มีเอเลเซเคิลไว้รอต่อจังหวะนะครับแต่ว่าป้อมตรงกลางกับมังกรที่ทะแยงด้านขวาในการยิง ต้องซื้อเวลาสุดๆแล้วครับตอนนี้ทางเรานะ
พยายามจะเก็บมังกรไปฮะแต่ว่า ทางฝั่งของเราวันนั้นนี่โดดใส่กันแทบจะทุกคนเลยด้านบนเองก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ปนวัตพยายามจะดึงความสนใจของทางทีมเรานะมา
โอ้แล้วกลายเป็นฝ่ายที่ได้ควบคุม map ครับคุณผู้ชมครับด้านล่างนี่ไม่รู้จะกันทันหรือเปล่าเขามีซาต้าอยู่คนเดียวเท่านั้นครับแถวด้านล่างด้านบนมีแวะจับแล้วถามว่าจับแล้วเจ็บไหมก็เจ็บแต่แต่ถามว่าแคร์ไหมก็ไม่แคร์ครับผม
นี่แน่กำลังบินขึ้นไปนะฮะ
อ่า
โดดใส่ตูมตามปนวัตหายไปครึ่งหลอดแล้วฮะ
โอ้ แล้วโดนหนักมากครับโอเมนด้านบนครับกำลังจะโดนตัวคิงแนกแวะมาดักแต่คิมเซนเซแวะมารับแล้วจะเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสใส่เข้ามาโนดใส่แฮมแต่จังหวะนี้ฟลิกเกอร์หนีออกไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
ฟิกเกอร์ เสียเยอะทีเดียวนะปนวัตตรงนี้
ยอมจ่ายทุกอย่างครับในการเอาตัวรอดออกมาครับแต่ก็ถือว่าพยายามดึงความสนใจได้แต่ไม่มากพอครับตัวนี้เอาเมื่อกี้จังหวะในการเห็นแฮมเข้ามาเข้ามาผลักจุกตรงนี้สลบเข้ามาโอ้โหบอกเลยว่าสลบคากำแพงอะ
ทำสวยมากครับจังหวะการหลบ โดนจุกหน้าหันเลยฮะสำหรับตัวของแฮม
โอ้โห หันไปสลับจนสลบฮะแล้วยืนสงบอยู่ข้างกำแพงฮะ โอ้โหกลายเป็นว่าตอนนี้ New Generation ครับควบคุมได้หลายๆอย่างนะแต่อย่างไรก็ดีครับยังไม่จบเกมห้ามประมาทเด็ดขาดนะ
เงินห่างกัน ห้าพัน แล้วนะฮะนิวเจนตอนนี้เริ่มจะนำเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม เอาละแวะกดดันมาต่อครับตอนนี้น่าจะรอดัสเลเยอร์ครับเฮียโก้ครับอีกสี่สิบห้าวินาทีครับ
ค่อยๆนวดหรือเปล่าฮะแต่ว่าต้องรีบจบนะฮะ
นวดเก่ง
อาจจะเป็นภาพเดิมก็ได้ฮะดีไม่ดีที่ฝั่งของเรานะ late game ได้เปรียบอีก
นะ
เกมเมื่อกี้ที่ได้แล้วชัยชนะไปนี่ถือว่าหวาดเสียวมากนะนิวเจนอาจจะไม่อยากให้ภาพอย่างนั้นเกิดซ้ำสอง
กำลังจะสื่อเรื่องของการฝืนนะครับผมบางทีถ้าฝืนมากไปอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันครับ ตอนนี้สามชิ้นแล้วนะสำหรับทางราวนะนะครับผมตอนนี้ซาต้าเซเว่นเอเล่นเกตหัว แต่ว่าเอาจริงซาต้าก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับผลกระทบจากการปรับไอเทมเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งเบรดอากอนี่เองหรือว่าโซสกอร์เองก็มีการปรับเหมือนกันครับเฮียโก้ครับ
ก็ถือว่าจำเป็นเลยฮะเพราะก่อนหน้านี้คือเกินไปจริงๆฮะ
ของมันดีก็มันดีมาหลายแผ่นแล้วนะครับของมันดี
ถ้าสังเกตดีๆว่าสองชิ้นนี้คนซื้อแทบจะทุกทุก mage เลนกลางกันเลยนะฮะ
ใช่ ของเขาดี
ด้านล่างนี่ดูจะโดนรุมหรือเปล่าปนวัตรีบวิ่งออกอยู่แต่ว่าตรงนี้มันเยอะไปหน่อยนะห้าคนดักเซโยเดินเปิดทันทีเหมือนกันนะแต่ว่ายอมเสียปนวัตไปอย่างนี้คุ้มหรือเปล่าต้องมาดูต่อ
โอ้ โอ้ นะขอบูชายันปนวัตครับเพื่อเรียกมังกรออกมาเรียบร้อยครับผม
มังกรเดรกมอเดสเตอร์เหรอฮะ
<laughs> ไม่ใช่บูไอแต่อย่างใด นะครับใส่เข้ามาด้านบนครับตรงนี้น่าจะเสีย tower ตรงนี้ครับกลับไม่กันไปทันไม่กลับไปกันไม่ทันครับแน่ๆครับผม
ด้านล่างล็อกซี่เองก็ได้ดันอยู่เหมือนกันขวางทางไว้นะเครสยืนมองอยู่ว่าเห็นทางออกของทางนิวเจนแล้ว ล็อกซี่เลือกที่จะวิ่งขึ้นมาเติมไฟยังสี่ต่อห้าอยู่นะครับปนวัตยังต้องรออีกประมาณสิบกว่าวินาทีนิวเจนต้องระวังโดนเปิดดีๆตอนนั้น
ครับผม
buff แดงน่าจะโดนเก็บไปโดยตัวของคาเฟนี่ใน map ด้านล่างเองยังไม่มีใครวิ่งลงไปกันนะนิวเจน
โอ้ตรงกลางครับผมโอ้โหอยากจะยอง
โดนเปิดไหม
fight ดูครับตรงนี้แต่ว่าพอเลือกที่จะ fight เท่านั้นครับช็อกเข้ามากลางวงครับผมโอ้แล้วดูการซื้อเวลาตรงนี้ครับถาต้าพยายามจะบินอยู่แต่ว่า flicker ด้านซ้ายไปเจอคิมเซนเซครับผมโอดินฟิตเต็มหน้าเลยครับด้านหลังเข้าไปแต่ว่า fight ตรงนี้เอาวันพีหาจังหวะในการผลักม็อบลงมาแล้วทุบมาด้านซ้ายหันไปยิงชาวเมเปิลเราได้ยิงมาเข้ามาใน
เฮ้ย
fight ตรงนี้โอ้โหเรียกได้ว่าคุม fight ได้อย่างหมดจดทีเดียวครับตรงนี้นิวเจเนเรชั่น
โอ้เอามอนพีอีกแล้วฮะกับความจี๊ดจ๊าดเฟี้ยวฟ้าวของเขา
โอ้โห บอกเลยว่านี่ไม่ได้แซบไม่ได้แอบแซบแต่อย่างไรนี่คือความแซบและความเผ็ดร้อนใส่เข้ามาครับแฮมไม่สามารถป้องกันตัวนี้ได้ง่ายครับคิกเนี่ยพยายามจะดับเครื่องตรงนี้แล้วแต่ว่าจบลงไปเป็นแต้มที่สองครับผมที่ได้รับชัยชนะไปครับ New Generation
ไฟสุดท้ายเล่นได้สวยมากจริงๆฮะซื้อก่อเกิดมาตอนที่ตายรอเกิดเปลี่ยนเป็นเคียวปั๊บ กดดูดเลือดใหญ่พุ่งกลับมาที่ตัวของผีเสื้อที่ทิ้งเอาไว้ หน้าบิดอีกรอบนึงฮะราวนะ
โอ้แล้วนี่เป็นหลาย ๆ ครั้งครับที่อาร์มอนพีครับใช้เรื่องของการเล่น skill play กับตัวเอ็นดอร์ฮะ แน่นอนว่า space ช่วงแรกที่เพื่อนให้ไปก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับและแน่นอนฮะ ในเกมนี้ครับเหมือนว่าครับวิธีในการเล่นของ New Generation นั้นจะค่อนข้างดีทีเดียวกว่าเกมที่แล้วฮะ
อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือคิมเซนเซ จังหวะที่ผมติดตามมากก็คือเคทีไงและคิมเซนเซสองคนนั้นที่สามคนเคทีไงรับหนึ่งต่อสามก่อนแล้วคิมเซนเซมาปิดให้หมดเลย
ในล่างเนาะ อาศัยจังหวะชุลมุนด้วยนะครับในช่วงที่เขากรูกันไปนะครับที่จะเก็บเคทีไง
ครับ
นะครับแต่ว่าในวิกฤตช่วงนั้นเองครับด้วยความเป็นมาหลอกด้วยเลยเนาะยังมีก๊อกสองจากตัวของ Desperate Duel ด้วยนะครับทำให้วิธีการยื้อตรงนั้นส่งผลอย่างมากกับเกมฮะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ฮะ เอ็ม วี พี ของทางอัลมอนพีแหละฮะ สิบสองจุดสอง แต้มที่เขาได้ไป damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับความสามารถที่จะ outplay ในแต่ละ fight ที่เขาทำได้
ครับผม
เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเหมือนกันฮะ
โดยเฉพาะด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับผมที่ได้ทำมาจังหวะในการเล่นของเอเนดอร์ถือว่าก็เด็ดอยู่แหละนะครับ
ครับ
นี่เป็นสองแต้มที่ได้แล้วในกระเป๋านะครับถือว่าเป็นสองแต้มที่ค่อนข้างสำคัญกับตัวของราวนะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องรีบทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าในเกมเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าจ่ายกันไปพอสมควรเหมือนกันและเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับไปรับชมไฮไลท์กันก่อนที่จะไปเจอในเกมถัดไปสักครู่หนึ่งครับ